หลายคนผมสอบถามผมมาเกี่ยวกับ ไก่สาวหรือว่าไก่ไข่ชุดแรกเนาะซึ่งผมก็เคยทำคลิปไป รอบนึงแล้วแหละ แต่ก็ยังมีคนถามเข้ามาเยอะผมก็จะเอาประสบการณ์ส่วนตัวผมมาเล่าให้ฟังเนาะเพราะว่าแต่ละคนมันพบเจอมาก็ไม่เหมือนกันเนาะบางคน ชุดแรกเขาก็ไม่เอาบางคนเอาบางคนชุดแรกดีบางคนก็ว่าชุดแรกไม่ดี ผมก็จะเอาแบบที่ผมทำเนาะ ตัวอย่างครับผมแม่สาวไข่ชุดแรก ตัวผมเองผมเอานะ ตัวผมเองผมเอาเพื่อนๆลองดูลูกเขา ลูกเขาโตไหม อันนี้ไข่ทั้งหมด8ฟอง แล้วก็เขาไข่ตากฟ้าตากฝนอยู่เลยเนี่ยอยู่ในพงหญ้าผมก็คิดว่าเน่าหมดนะคิดว่าเน่าหมดแต่ก็มีเสียไปฟองเดียวเนี่ยเขาออกมา7แม่สาวนะผมไข่ชุดแรก แล้วก็ผมจะให้ดู ที่โตมาหน่อยนึง อย่างนี้ก็เกิดจาก แม่ไก่ชุดแรกเป็นพม่านะแม่ก็ไม่ได้โตเท่าไหร่นี่ก็เป็นไข่คอกแรก ไข่คอกแรก ไก่ประมาณ 3-4 เดือน เห็นไหมครับ เนี่ยคอกแรกหมดเลยเนี่ยนี่ก็เป็นไก่เกิดจากไก่สาวคอกแรกทั้งหมดเลย ให้ดูตัวที่เขาโตแล้วเนาะ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ประมาณ2.7 กิโล ยังเป็นไก่อยู่ประมาณ6 เดือนตัวนี้มีไปถึง29แน่นอนนะผม จากประสบการณ์ส่วนตัวของผม ผมเอาตั้งแต่คอกแรกเนาะถ้าพ่อแม่เขาโตลูกยังไงก็โตแข็งแรงปกติเหมือนกัน แต่จะมีไข่เล็กไข่เล็กเนี่ย อาจจะมีบ้างในบางตัวคือไข่1ไข่2เนี่ยเขาค่อนข้างจะเล็ก ไข่3ไข่4ออกมาเนี่ยไข่เขาก็โตปกติอันนี้ในบางตัวเขาก็ไข่โตตั้งแต่ คอกแรกเลย ลูกส่วนลูกออกมาใช้งานได้ไหม ก็ใช้งานได้ปกติครับผมใช้งานได้ปกติแข็งแรงปกติโตปกติมันขึ้นอยู่ที่พันธุกรรมเขาถ้าพันธุกรรมเขามันโต คอกแรกออกมาก็โตก็ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้ปกติเลยแล้วก็หลายๆตัวอันนี้คือไม่ใช่เฉพาะประสบการณ์ส่วนตัวของผมพ่อรักผมเนี่ยมือบีบไก่ที่ มีค่าตัวหลักล้านเนี่ย แกก็เอาตั้งแต่คอกแรกเหมือนกัน แกก็ทำมา30 กว่าปีแกก็เอาตั้งแต่คอกแรกแกก็บอกผมว่าแกก็เอาตั้งแต่คอกแรกคือแกไม่ทิ้งเลย อย่างล่าสุด ถ้าเพื่อนๆ FC ที่ติดตามผมเนาะติดตามผมก็จะเห็นเมื่อวัน อาทิตย์ที่แล้วก็พิสูจน์ได้เห็นว่า ลูกไก่คอกแรกเนี่ย สามารถใช้งานได้ไหมก็จะเห็นที่ ผมนำออกเนาะวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เกิดจากแม่ไก่คอกแรกตอนนี้ก็ กำลังเสนอค่าตัวกันกำลังจะย้ายค่ายแล้วแหละ กำลังจะย้ายค่ายเจ้าเยียเขียวตัวนั้นเนาะนั่นก็เกิดจาก แม่ไก่คอกแรกเหมือนกันก็สภาพจิตใจเหนียวแน่นปกติร่างกายแข็งแรงปกติเนาะอันนี้ก็ เป็นประสบการณ์ส่วนตัวผมเนาะ ผมเอาตั้งแต่คอกแรก ส่วนตัวผมเองผมเอาตั้งแต่คอกแรก ออกมาเราเลี้ยงดีบำรุงดีไม่มีปัญหาครับผมใช้ได้1 2 3ถ้า มันจะดีมันก็ดีตั้งแต่คอกแรก เพื่อนๆจะไปเลือกใช้แบบไหนก็อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณาเอาอันนี้ผมเอาประสบการณ์ ส่วนตัวโดยตรง มาบอกเพื่อนๆเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ถามเข้ามาเยอะมากก็สำหรับคลิปนี้ฝากไปแค่นี้ผมสวัสดีครับ